สวัสดีแฟนๆมวยปล้ำทุกท่านด้วยครับผมเมื่อพูดถึงกีฬามวยปล้ำหรือนักมวยปล้ำนะฮะภาพที่ผู้คนทั่วไปมักจะจดจำและมักจะนึกถึงเนี่ยก็คือการปล้ำการต่อสู้กันที่แปลกประหลาดนะฮะหรือหลายคนอาจจะมองว่าเป็นความป่าเถื่อนความรุนแรงนะฮะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมองจากภาพลักษณ์ของเหล่านักมวยปล้ำที่ทั้งตัวใหญ่กล้ามโตนะฮะแต่งตัวแปลกๆดูดิบๆเถื่อนๆดูดุดันน่ากลัวน่าเกรงขามจนไม่อยากจะเข้าใกล้นะครับผมแต่ทว่านะฮะในปัจจุบันเนี่ยภาพลักษณ์ของนักมวยปล้ำเนี่ยก็เปลี่ยนไปบ้างนะครับผมมากเหมือนกันเลยทีเดียวนะฮะที่เน้นในการแต่งตัวแบบเรียบง่ายและเน้นในความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะฮะเหมือนกับกีฬาอื่นๆครับผมอย่างไรก็ตามครับหากย้อนกลับไปเนี่ยสมัยก่อนและมองไปที่นักมวยปล้ำต่อไปนี้นะฮะอย่างนักมวยปล้ำพวกแบบซาดิสอย่างอับดุลลาห์เดอะบูชเชอร์เนี่ยนะฮะหรือมิกโฟลี่อะไรพวกนี้นะครับที่แต่งตัวแปลกๆประหลาดๆออกมาหรือ character ที่มันแฟนตาซีหน่อยเนี่ยอย่างแกงเกลนะฮะหรือว่าแม้แต่โกดัสอย่างเงี้ยนะครับผมแฟนมวยปล้ำหลายคนเนี่ยก็คงจะเคยสงสัยนะฮะว่าชีวิตจริงของพวกเขาเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมพวกเขามีครอบครัวไหมมีภรรยามีลูกหรือเมียไหมนะครับผมคำตอบเนี่ยก็คือชีวิตของนักมวยปล้ำแต่ละคนเนี่ยก็มีครอบครัวปกตินี่แหละนะครับผมซึ่งชีวิตจริงของนักมวยปล้ำหลายคนก็เรียกได้ว่าตรงกันข้ามกับ character ที่เราเห็นบนสังเวียนมวยปล้ำด้วยซ้ำนะครับผมและในคืนนี้นะครับผมสถานีมวยปล้ำจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะไปดูชีวิตจริงของเหล่านักมวยปล้ำและรวมถึงเรื่องครอบครัวของพวกเขาด้วยครับผมกับ5ลูกสาวของนักมวยปล้ำสุดโหดที่สวยน่ารักและเซ็กซี่จนคุณต้องหลงรักครับผมจะมีใครกันบ้างนะฮะก็มารับชมกันเลยนะครับผม อันดับที่5สเตฟานีแม็กแมนครับผมเปิดมาคนแรกนี่ก็ไม่ต้องเอ่ยถึงก็คงไม่ได้นะครับผมกับเธอคนนี้ครับสเตฟานีแม็กแมนนะฮะโดยเธอเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่ลูกสาวของนักมวยปล้ำนะฮะแต่เธอคือลูกสาวคนเดียวของประธานสมาคมมวยปล้ำอันดับหนึ่งของโลกในปัจจุบันอย่างสมาคม WWE นั่นเองนะฮะซึ่งสเตฟานีแม็กแมนเนี่ยก็คือลูกสาวของวินส์แม็กแมนนั่นเองนะฮะโดยแฟนๆมวยปล้ำเนี่ยก็คงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะฮะเพราะวินส์แม็กแมนเนี่ยนอกจากจะเป็นประธานสูงสุดของสมาคมแล้วเนี่ยครับยังเคยลงมาเป็นนักมวยปล้ำและขึ้นปล้ำเองด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นประธานบริษัทที่น่าชื่นชมและหาได้ยากจริงๆนะครับผมที่จะยอมทำทุกอย่างนะฮะเพื่อไม่ให้น้อยหน้าแก่นักมวยปล้ำที่อยู่ภายใต้อำนาจการควบคุมของทางบริษัทนะครับผมตัดกลับมาที่สเตฟานีแม็กแมนบ้างนะฮะลูกสาวของวินส์เนี่ยก็คือปัจจุบันนี้นะฮะเธอก็มีอายุอยู่ในวัยกลางคนแล้วนะครับผมแต่ก็ยังสวยและดูดีอยู่มากเลยทีเดียวนะฮะเธอกับสามีของเธออย่าง Triple H เนี่ยก็คือเข้ายิมกันประจำนะครับหุ่นไม่เคยหลวมไม่เคยอ้วนเลยทีเดียวนะครับผมและที่มากไปกว่านั้นก็คือตอนสมัยวัยรุ่นเนี่ยและสมัยสาวๆนั่นนะครับสเตฟานีเนี่ยจัดได้ว่าเป็นผู้หญิงที่สวยและน่ารักมากคนหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะเชื่อว่าผู้ชายที่ดูมวยปล้ำในยุคนั้นหลายคนเนี่ยนะครับก็คงจะรู้สึกชอบหรือว่าอาจจะตกหลุมรักสเตฟานีหรืออย่างน้อยต้องเคยแอบมองเป็นแน่นะครับผมซึ่งทุกท่านสามารถเห็นได้ตามรูปของเธอสมัยแรกๆที่เข้าในวงการได้เลยนะครับบอกได้เลยว่าน่ารักจริงๆนะฮะไม่แปลกใจที่เดอะเกมเนี่ยนะครับถึงกับเกมจริงๆเลยนะฮะสำหรับ Triple H นี่ก็ตกหลุมรักไปเป็นที่เรียบร้อยจนปัจจุบันแต่งงานมีครอบครัวและกลายเป็นลูกเขยของป๋าวินส์อย่างเป็นทางการไปแล้วครับผม อันดับที่ 4 ชาร์ลอตแฟลร์ครับมาต่อกันที่ลูกสาวของนักมวยปล้ำคนต่อมานั่นก็คือชาร์ลอตแฟลร์นั่นเองนะฮะโดยเธอเนี่ยก็เป็นลูกสาวของสุดยอดตำนานนักมวยปล้ำนะฮะอดีตแชมป์โลก 16 สมัยอย่างริกแฟลร์นั่นเองครับผมเนเจอร์บอยนะฮะส่วนนี้นะฮะเชื่อว่าแฟนๆมวยปล้ำหลายๆคนเนี่ยก็คงจะทราบกันดีนะครับเพราะทั้งสองพ่อลูกเนี่ยก็ออกสื่อบ่อยมากพอสมควรนะฮะและยังเคยมีบทบาทออกจอทีวีพร้อมกันอีกด้วยครับผมชาร์ลอตแฟลร์เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงที่สวยเซ็กซี่บวกกับผมสีบลอนด์ที่ดูมีเสน่ห์อย่างมากเลยทีเดียวนะฮะไม่แปลกใจเลยครับหากคุณจะรู้สึกชอบหรือหลงใหลในตัวเธอคนนี้นะฮะโดยตอนเด็กๆเนี่ยเธอก็ไม่ได้อยากเป็นนักมวยปล้ำเหมือนกับพ่อหรอกนะครับผมเพราะเธอเนี่ยรู้สึกว่าการเป็นนักมวยปล้ำเนี่ยนะฮะมันจะต้องทำให้เธอเนี่ยห่างจากครอบครัวโดยแทบจะไม่มีเวลาให้กับครอบครัวเลยนะฮะเหมือนกับตอนเธอเด็กๆนะครับที่ริกแฟลร์เนี่ยก็เป็นนักมวยปล้ำและแทบจะไม่ได้กลับบ้านเลยครับผมบางทีหายไปนานหลายปีก็มีนะครับผมแต่ท้ายที่สุดในชาร์ลอตก็เปิดใจและเริ่มฝึกมวยปล้ำจนได้นะฮะและปัจจุบันก็เดินตามรอยคุณพ่อเพื่อเป็นนักมวยปล้ำอาชีพในที่สุดครับผมปัจจุบันนี้ก็เป็นตัวท็อปเลยนะฮะของดิวิชั่นผู้หญิงในสมาคม WWE นะครับผมซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปจนคนดูหลายๆคนก็เริ่มเบื่อแล้วเหมือนกันนะครับปัจจุบันนี้นะครับผมและก็แน่นอนว่าประสบความสำเร็จอย่างมากเลยทีเดียวในวงการมวยปล้ำนะฮะคว้าแชมป์ไปกว่า 10 สมัยแล้วนะครับผมเรียกได้ว่าเธอเนี่ยทั้งสวยทั้งเก่งมากไปด้วยความสามารถมากมายจริงๆนะครับผมสำหรับเธอคนนี้ครับชาร์ลอตแฟลร์ครับผมนักมวยปล้ำรุ่นที่2นะฮะสืบต่อจากคุณพ่อตำนานผู้ยิ่งใหญ่อย่าง The Nature Boy Ric Flair นั่นเองครับ อันดับที่ 3 ครับผม Brittany Page ครับมาต่อกันที่คนต่อไปเลยนะครับซึ่งเธอคนนี้ก็คือ Brittany Page นั่นเองครับโดยเธอเนี่ยเป็นลูกสาวของสุดยอดตำนานนักมวยปล้ำจากสมาคม WCW นะฮะ DDP หรือ Diamond Dallas Page นั่นเองครับผมแหมคุณพ่อนี่ก็มีลูกสาวสวยขนาดนี้ไม่ยอมมาแนะนำให้ผมได้รู้จักมั่งเลยเหรอครับแหมล้อเล่นนะแต่ก็ว่าไปนั่นแหละครับจริงๆก็น่าเสียดายนะที่ Brittany เนี่ยไม่ได้เป็นนักมวยปล้ำอาชีพนะฮะตามรอยคุณพ่อของเธอครับที่คาดว่าหากเธอเป็นนักมวยปล้ำเนี่ยก็คงจะได้รับเสียงเชียร์ดังกระหึ่มกึกก้องแน่นอนนะฮะโดยเฉพาะเสียงเชียร์จากแฟนๆหนุ่มๆนะครับผมที่หลงไหลในเสน่หาและหน้าตาของเธอครับผมรวมไปถึงความสามารถอีกด้วยครับสำคัญที่สุดคือความสามารถครับผมสำคัญที่สุดคือความสามารถครับ <laughs> อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าบริตานีเนี่ยจะไม่ได้ก้าวขึ้นมาเพื่อเป็นนักมวยปล้ำอาชีพนะฮะแต่เธอเนี่ยก็ยังคงสนิทกับพ่อและก็มีความเหมือนพ่อในหลายๆด้านเป็นอย่างมากเลยนะโดยเฉพาะในเรื่องของการออกกำลังกายและสุขภาพครับผมบริตานีเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบในการเล่นโยคะเช่นเดียวกับคุณพ่อนะฮะซึ่งพ่อของเธอเนี่ยก็ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นกูรูสอนโยคะอยู่เหมือนกันนะครับผมโดยเธอเนี่ยก็ได้ทำงานที่โรงเรียนสอนโยคะของ DDP ผู้เป็นพ่อด้วยนะครับผมและคุณพ่อเนี่ยครับก็ยังคอยให้คำปรึกษาที่ดีต่อเธออยู่เสมอครับผมสมแล้วนะฮะที่เป็นลูกสาวของสุดยอดตำนานอย่าง Diamond Dallas Page นะฮะดูแลหุ่นและสุขภาพได้ดีจริงๆครับทั้งสวยเก่งมีเสน่ห์และก็ความสามารถมากมายจริงๆครับสำหรับบริตานีเพจนะฮะเอาใจผมไปได้เลยครับผมอันนี้พูดได้เลยนะ
<laughs>
อันดับที่2นะครับบีอังกาคาเรลี่ครับผมมาต่อกันที่คนนี้กันบ้างนะฮะเธอคนนี้เนี่ยสวยและน่ารักมีดีกรีไม่ธรรมดาเช่นกันนะฮะโดยเธอเนี่ยมีชื่อว่าบีอังกาคาเรลี่นั่นเองนะฮะซึ่งเธอเนี่ยก็คือลูกสาวของสุดยอดตำนานอย่างซานติโนมาเรล่านั่นเองครับโดยเมื่อตอนที่เธออายุ 19 ปีนะฮะบีอังกาคาเรลี่เนี่ยก็ได้เป็นสมาชิกของชมรมมวยปล้ำนะฮะซึ่งเธอเนี่ยก็มีความสุขมากๆนะฮะถือเป็นประสบการณ์ในชีวิตที่ดีที่ทำให้เธอเนี่ยได้เข้าใจคุณพ่อของเธอมากยิ่งขึ้นในฐานะนักมวยปล้ำอาชีพนะครับผมซึ่งเธอเองเนี่ยก็เคยได้ขึ้นปล้ำในวงการอินดี้เช่นกันควบคู่กับการเรียนหนังสือในระดับปริญญาไปด้วยนะฮะนอกจากนี้บีอังกาคาเรลี่นะครับก็ยังเคยคว้าตำแหน่งมิสทีนออนตาริโอนะฮะประจำปี 2013 อีกด้วยครับโดยในตอนนั้นเนี่ยเธอเป็นนักมวยปล้ำสาวน้อยสดใสน่ารักนะฮะมากๆเลยทีเดียวนะฮะด้วยวัยเพียง 17 ปีเท่านั้นเองครับที่คว้าสายสะพายนั้นมาได้นะฮะโดยหลังจากการชนะการประกวดเนี่ยนะครับเธอก็ได้มอบเงินรางวัลส่วนหนึ่งของเธอเนี่ยนะครับเป็นจำนวนเงิน 15,000 ดอลลาร์นะครับผมหรือประมาณ 460,000 บาทครับให้กับองค์กรการกุศลเพื่อสิทธิเด็กระหว่างประเทศอีกด้วยครับผมเรียกได้ว่าทั้งสวยน่ารักมีเสน่ห์และมีจิตใจดีอีกด้วยนะฮะสำหรับเบียงก้าคาเรลี่นะฮะทำเอาผมเนี่ยก็อยากจะขอเป็นลูกเขยเหมือนกันนะฮะแต่ว่าก็เอาตรงๆน่ากลัวเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าหากเรื่องไปไม่สวยนี่ก็เจอถุงเท้าเดอะโคบราเป็นตำนานฉกแน่นอนนะครับผมดิ้นสลบคาตรงนั้นเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรแล้วครับชีวิตนี้นะฮะล่าสุดในเมื่อไม่กี่วันนี้เองครับซานติโนมาเรล่าเนี่ยก็ได้บอกกับ Triple H นะฮะและสเตฟานีแม็กแมนว่าตอนนี้เนี่ยลูกสาวของเขานะครับกำลังจะเรียนจบนะฮะในช่วงฤดูนี้ครับและเธอก็พร้อมที่จะเป็นนักมวยปล้ำอาชีพหวังว่าเราคงจะได้เห็นลูกสาวของซานติโนนะฮะเป็นนักมวยปล้ำใน NXT และใน WWE เร็ววันนี้ครับผมทางเราก็จะคอยติดตามรอดูผลงานและเป็นกำลังใจให้อย่างแน่นอนฮะ และมาอันดับที่1นะฮะไม่พ้นเธอคนนี้อย่างแน่นอนครับผมโนเอลโฟลี่ครับผมมากันที่อันดับสุดท้ายในคลิปนี้นะฮะและก็แน่นอนครับฟังจากนามสกุลเนี่ยก็น่าจะพอรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าเธอเนี่ยเป็นลูกสาวของมิกโฟลี่นั่นเองนะฮะตำนานนักมวยปล้ำสาย hardcore นะฮะผู้ที่เอาชีวิตและร่างกายตัวเองเป็นเดิมพันเพื่อความมันของแฟนๆนะครับผมชายคนนี้นี่คือโคตรโคตรลงทุนกับทุกอย่างจริงนะฮะโดยโนเอลโฟลี่เนี่ยก็เคยร่วมทำงานกับ WWE นะครับนอกจากนี้เนี่ยเธอก็ยังได้ฝึกฝนเป็นนักมวยปล้ำอาชีพในช่วงเวลาสั้นๆอีกด้วยซึ่งมี2สุดยอดนักมวยปล้ำอย่างซาชาแบงค์และเบกกี้ลินช์นะฮะที่ช่วย train ให้กับเธอครับผมแต่ถ้าว่านะครับภายในความรู้สึกลึกๆของมิกโฟลี่เนี่ยกลับไม่ค่อยอยากให้ลูกสาวคนนี้เนี่ยเป็นนักมวยปล้ำสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะมิกโฟลี่เนี่ยก็ยอมรับว่าเขาเนี่ยกังวลเรื่องสุขภาพนะฮะและเชื่อเถอะครับขนาดมิกโฟลี่เขากล้าโยนตัวเองลงมาจาก Hell in a Cell ขนาดนั้นและถ้าเขามีใจพอที่จะห่วงสุขภาพของคุณเนี่ยนะครับแสดงว่าคุณนี่โชคดีมากๆเลยจริงๆนะตัวเขาเองเนี่ยก็รู้ดีนะครับว่ามวยปล้ำนั้นเนี่ยมันเสี่ยงอันตรายนะฮะและก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายที่อาจทำให้เกิดการบาดเจ็บและส่งผลกระทบไปทั้งชีวิตเลยก็ได้ด้วยซ้ำนะครับผมท้ายที่สุดเนี่ยโนเอลเนี่ยก็ได้ยุติการฝึกการเป็นนักมวยปล้ำลงนะฮะและใช้ชีวิตในแบบของเธอต่อไปครับโดยโนเอลเนี่ยบอกว่าเธอเนี่ยไม่ได้ต่อต้านมวยปล้ำหรืออย่างไรนะฮะเพราะอันที่จริงแล้วเนี่ยเธอชอบมันมากเลยครับแต่เธอเนี่ยก็มีอย่างอื่นอีกมากมายที่อยากจะทำนะครับเธอจึงได้แต่จดจำความยิ่งใหญ่ของคุณพ่อของเธอนะฮะที่ได้สร้างไว้ในวงการมวยปล้ำอาชีพจนกลายเป็นตำนานในปัจจุบันนั่นเองนะฮะปัจจุบันโนเอลโฟลี่เนี่ยก็มีอายุ 27 ปีแล้วนะฮะเธอถือเป็นผู้หญิงที่สวยเก่งมากนะฮะมีเสน่ห์และมีความสามารถรอบด้านจริงๆครับผมเน้นที่ความสามารถครับเน้นที่ความสามารถอย่างเดียวนะครับไม่ได้เน้นที่อย่างอื่นเลยครับผมอ่านชื่อคลิปก็ไม่รู้เลยว่าเน้นอะไรนะครับผมสมแล้วที่เป็นลูกสาวของสุดยอดตำนาน hardcore นะครับผม และนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ5ลูกสาวสุดสวยของเรานักมวยปล้ำนะฮะเป็นอย่างไรกันบ้างครับผมชื่นชอบใครเป็นพิเศษหรือไม่คอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะฮะซึ่งจะว่าไปแล้วนะฮะใครที่คิดว่านักมวยปล้ำหลายๆคนที่ดูโหดๆดุดันดุดันน่ากลัวเนี่ยนะฮะจะมีลูกสาวที่สวยน่ารักขนาดนี้นะฮะและท้ายที่สุดแล้วเนี่ยครับไม่ใช่แค่ความสวยหรือรูปร่างภายนอกนะครับผมแต่ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยคือความสามารถของทุกคนต่างหากครับผมที่สำคัญยิ่งกว่านะฮะซึ่งนอกจาก5คนนี้แล้วนะครับนักมวยปล้ำอีกหลายๆคนเนี่ยก็ยังมีลูกสาวที่สวยน่ารักเซ็กซี่อีกมากมายนะฮะท่านใดที่อยากให้เราทำภาคต่อนะครับก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะครับผมถ้ามีคนขอมากๆเนี่ยก็สถานีมวยปล้ำจัดให้แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเลยครับผม ถ้าหากว่าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามสถานีมวยปล้ำเอาไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆมีสาระเกี่ยวกับมวยปล้ำหรือบางทีก็ไม่มีสาระเกี่ยวกับมวยปล้ำนะครับ <laughs> ที่จะนำมาลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกสัปดาห์เลยนะครับผมถ้าหากใครเป็นแฟนมวยปล้ำตัวจริงก็ไม่ควรพลาดนะฮะสำหรับวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับผมถ้าอย่างไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเป็นอย่างมากที่เข้ามาดูกันนะครับสถานีมวยปล้ำขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ